ค่ะก็ วิธีหุงข้าวแบบง่ายๆตามที่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีหวดกับซึงนะคะ ก็ต้มน้ำใส่หม้อกาน้ำร้อนทั่วไปค่ะ แล้วก็เอาข้าวที่เราแช่ไว้หนึ่งคืน หรือว่าถ้าคนที่ไม่มีเวลาก็แช่ข้าวด้วยน้ำน้ำน้ำอุ่นนะคะสักสองชั่วโมงก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็เทข้าวลงแต่ถ้าอยากให้ข้าวที่เม็ดเรียวสวยงาม โดยไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ล้างสักสองน้ำก็ได้ค่ะเราถึงจะเอาลง แล้วก็ปล่อย ช่องรูอากาศเพื่อให้สตรีมมันขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งหม้อ ด้วยน้ำร้อน ถ้าไม่มีการน้ำร้อนก็ใช้น้ำธรรมดาก็ได้ค่ะแต่มันจะเสียเวลานาน สำหรับกว่าน้ำจะเดือดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหม้อซึงตรงกลางใส่เพราะว่าเตาแก๊สมันจะทำให้ข้าวของเราเนี่ยไหม้ได้ก็คือ จะเอาข้าวของเราใส่อีกชั้นที่สองนะคะเพื่อไม่ให้เปลวไฟจากเตาแก๊สขึ้นมาไหม้ข้าวของเราจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ
ไม่มีเวลานะคะ กะเอาค่ะมาดูเรื่อยๆว่าสุกหรือยัง
ง่ายๆค่ะถ้าถ้าไม่มีหม้อซึง หรือหรือว่าหม้อนึ่ง
เพราะว่าจะต้องได้กลับข้าวด้วย
นึ่งข้าวเหนียวของเรานะคะเราก็ใช้ระบบแบบนี้ก็ได้ค่ะ สักพักหนึ่งมันไม่มีเวลาบอกชัดเจนนะคะว่านานแค่ไหนแต่ดิฉันคิดว่าประมาณยี่สิบนาทีเรากลับเข้ามาดูอีกทีนึงแล้วเราก็พลิกข้าวแล้วก็นึ่งต่อไปอีกสักสิบห้านาทีค่ะ จนให้แน่ใจว่าข้าวมันไม่มีมันไม่เป็นไตแล้ว ก็ถือว่าโอเคค่ะ คือดิฉันอยู่เมืองนอกนะคะเอาใส่กระติบข้าวไม่ได้ก็จะต้องห่อด้วยถุงพลาสติกเพราะว่าประเทศนี้หนาวค่ะแล้วก็มีลมแรง แล้วก็จะคีบข้าวของเราให้อุ่น ได้ เหนียวกินได้ทั้งวันค่ะ จากนั้นก็ตามสบายเลยค่ะเราจะทานกับอาหารอีสานหรือว่าจะเอาไปทำข้าวเหนียวมูนหรือว่า